หาบอลกี่เซตเอาให้ดี เคาน์เตอร์แท็ก วันนี้ speed อย่าให้ต่ำกว่า70 control ให้ดี อันที่หนึ่งสนาม5ครึ่งสนาม1 control ตรงนั้นก่อน อ่านให้ขาดว่าบอลแรกเข้าหรือบอลแรกไม่เข้า อันนี้ อ่านไม่ขาด แล้วบล็อกแบบไม่พร้อมเวลาบอลแรกเข้าเนี่ยพี่ขอให้มัน perfect ถ้าบอลแรกเข้า โอเคไหม4กับ2 mark 4
ตอนนี้นะคะเราก็จะเน้นเรื่องของระบบทีมค่ะ แล้วก็เราเพิ่งกลับเข้ามารวมทีมกัน แล้วก็ปรับเรื่องของแบบ จังหวะการตีบอลเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่ละทีมไปก็จะมีตัวเซตที่แตกต่างกันไป เราก็จะมาปรับเรื่องของ การตีบอลค่ะ ระบบทีมซะมากกว่าค่ะ แต่ว่าหนูว่าก็ทุกคนก็สามารถเข้าจังหวะกับพี่ผู้กับพี่นิกได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็เล่นกันมาก่อนอยู่แล้ว เราก็รู้ใจกันมากๆอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องปรับอะไรมากค่ะ ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ฝากมาเชียร์ซีเกมที่ประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ไม่ ไม่อยากให้ทุกคนเชียร์แค่วอลเลย์บอลนะคะ อยากให้ทุกคนเชียร์กีฬาอื่นกันด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ พวกเราก็จะคว้าเหรียญทองซีเกมมาให้ได้ค่ะ
ก็ความพร้อมของเราออนคิดว่าก็พร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนที่กลับมาก็ได้ลงทีมแล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมมาระยะเวลาก็ประมาณ 5-6 วันแล้วค่ะ ออนคิดว่าเราก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะก็แค่มาปรับระบบทีมให้ดีขึ้นค่ะ
กับผู้เล่นที่ ทีมสตาฟได้ประกาศมา 14 ผู้เล่นค่ะ
ค่ะ
ใช้เกณฑ์อะไรที่แบบหลักๆเลยค่ะ เหมือนกับเปลี่ยนนิดหน่อยจากที่เขาคาดเดากัน
อ๋อสำหรับออนคิดว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับ 14 คนนะคะ เพราะว่าโค้ชสตาฟแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะตัด 14 คนในวันสุดท้ายของการส่งรายชื่อจริงๆค่ะ เพราะว่าเราจะดูการฝึกซ้อม เราจะเอาคนที่ดีที่สุดแล้วก็ความพร้อมของคนที่ดีที่สุดจริงๆค่ะในเกมการแข่งขันครั้งนี้ เพราะเราจะ คว้าแชมป์ให้ได้ค่ะในบ้านเราใช่ค่ะ เราก็เลยต้องเลือกตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่สุดค่ะ
ก็ตอนแรกก็ตกใจค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยค่ะ ที่แบบว่ามีโอกาสติดค่ะ
เราคิดไว้อยู่แล้วไหมคะว่าเราจะติดซีเกมส์ซีเกม
ไม่ได้คิดค่ะ ตื่นเต้นค่ะที่แบบติดครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ มีบ้างค่ะ แต่ก็ พยายามไม่กังวลค่ะ ก็พยายามปรับให้ได้ค่ะ พี่หน้องเหรอคะ หนูก็มีเขาเป็นไอดอลอยู่แล้วค่ะ ก็อยากเล่นให้ได้แบบเขาค่ะ ก็มีเรื่องบล็อกเรื่อง defense อย่างเงี้ยค่ะ ระบบทีมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้อง
เป็นไงบ้าง
รักษาแชมป์เหมือนเดิมค่ะ เหรียญทอง <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็มาเชียร์มาชมกันเยอะๆนะคะ
วันไหน
วันที่ 10 ค่ะ
เจอกับ
สิงคโปร์ค่ะ เวลา 17:30 น.ค่ะ ขอบคุณค่ะ